จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ โจ้เป็น Managing Director อยู่บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk นะคะ สนใจเรื่องของการจัดการและการพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงการบริหารงานและองค์กรด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า The Organice นะ เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการตัวเอง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง แล้วก็การทำงานให้มีประสิทธิภาพนะคะ เราจะพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ แปดโมงโดยประมาณนะคะ เพราะว่าโจ้จัด Clubhouse ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เหมือนกันนะคะ เป็นเวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเผื่อจะแวะเข้าไปทักทายพูดคุยกันได้ในหัวข้อต่างๆนะคะ สำหรับ The Organice นะคะ ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจาก Cigna ประกันภัยด้วยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Creative Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดอย่างสร้างสรรค์และทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ วันนี้นะเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Critical Thinking นะคะว่าเราจะฝึกฝน Critical Thinking อย่างไรไม่ให้น่าเบื่อนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยละกันนะคะ Critical Thinking นะก็คือทักษะการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ จริงๆคำนี้เมื่อ สองสาม วันก่อนหมอเอิญพิยดานะคะ เพิ่งจะทักทายเหล่า speaker กันมาว่า เอ๊ะคำว่า Critical Thinking เนี่ยพี่ๆคิดว่ามันมีคำอะไรที่เรียก ง่ายๆไหมอืมเหมือนเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ แต่พี่ๆเหล่า speaker นะ เราเราจะมี group chat ที่เป็นเหล่า speaker ใช่ไหม โอ้ ก็เงียบกันไปพักหนึ่ง แต่ทุกคนก็ฟันธงเหมือนกันนะคะว่า เออ คำนี้มันก็ดูจะง่ายที่สุดละ ก็คือทักษะการคิดแบบวิพากษ์นะ ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์นะ เป็นยังไง Critical Thinking เนี่ยมันมันจะไม่ใช่แค่คิด คิดในเรื่องยากๆนะ คือตอนตอนแรกๆโจ้ก็คิดนะว่า Critical Thinking หมายถึงคิดเรื่องที่มันยากๆนะ แต่ถ้าคิดเรื่องที่ยากๆบางทีมันมันแค่การ tough thinking เหรอ difficult thinking การคิดที่มันเรื่องอะไรที่ซับซ้อน complex ใช่ไหม แต่อันเนี้ย critical thinking นะหมายความว่าเราได้เอาองค์ความรู้ที่เรามีก่อนหน้านี้ เออมาประกอบกับเรื่องที่เราเจอตรงหน้า นะคะ แล้วเอามาวิพากษ์วิจารณ์ หมายถึงว่าคิดขึ้นมานะว่าไอ้เรื่องที่เราเจอตรงข้างหน้าเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงต่อ มันจะต้องมีการประมวลผลยังไง อืม เพราะฉะนั้น critical thinking หมายความว่าเอาสิ่งที่เข้มข้นที่สุดในประสบการณ์ของเรา ทักษะที่มีในระดับเข้มข้นเลยนะ แล้วก็มาเจอกับสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ย เอาสิ่งที่ extreme ที่เข้มข้นที่สุดตรงหน้าเหมือนกันเนี่ย มาประมวลกันแล้วเกิดเป็นความคิดใหม่ ความคิดใหม่ที่ว่านี้เกิดจากเชิงวิพากษ์ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับ เอ้ย เราเจอเหตุการณ์นี้แล้วเราคิดว่าเป็นยังไงเนาะ ข่าวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วมันยังไงเนาะ อ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถามว่าทักษะเนี้ยมันเป็นยังไง มันสำคัญไหมนะ ทักษะเนี้ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในช่วง pandemic ที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นกำลังจะเจออีกสถานหลายสถานการณ์เนาะ ซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์โดมิโนต่อเนื่องกันมาจาก ภาวะ ภาวะของโรคระบาดใช่ไหม ซึ่งกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจ กระทบกับเรื่องของ mental health นะคะ การเป็นอยู่ของเราเนี่ยเปลี่ยนไป เรามีประสบการณ์แต่ก่อนมา มาเจอกับสถานการณ์ตรงข้างหน้า และเราจะต้องจัดการคิดวิเคราะห์นะคะ ตั้งคำถามอย่างมีหลักการมีเหตุผล เพื่อที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดณตอนนี้ด้วย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆเลยนะ แต่ก่อนอาจจะดูเหมือนจำเป็นในการทำงานในการแก้ปัญหา แต่กลายเป็นทุกวันนี้การ ตื่นขึ้นมาทุกวันเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาทุกวันเลย อืมนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะ เชื่อไหมว่าถ้าคุณไปเสิร์ชหาคำว่า critical thinking นะ result ต้นๆของ Google นะ บอกว่า critical thinking เนี่ยควรจะฝึกกับเด็กเลยด้วยซ้ำ อืม ไม่ใช่แค่ตัวเรานะวันนี้นะ แต่ตัวเรานะวันนี้เนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนเรื่องของ critical thinking ได้ไหม ฝึกได้นะคะ แล้วก็ฝึกให้มันซับซ้อนหนักแน่นมากขึ้นนะ มีมิติมีมุมมอง critical หลายๆ dimension จากประสบการณ์ที่เติบโตขึ้นมาในแต่ละวันแต่ละวัยด้วยนะคะ ทีนี้มันมีวิธีการที่จะพัฒนายังไงนะคะ โจ้ลองรวบรวมมา ห้า เทคนิคนะ ห้า เทคนิคนี้ก็มีทั้งจาก Harvard Business Review นะ แล้วก็โจ้มี Management Tips ด้วยนะคะ มาประมวลกันนะ แล้วก็แอบใส่ความคิดสร้างสรรค์ <laughs> เข้าไปด้วยนะ อย่างที่บอกว่า Critical Thinking Community นะ ลองดูนะคะว่า ห้า วิธีการเนี่ยเป็นยังไง แล้วถ้าพอจะมีเวลานะ อาจจะยกมือขึ้นมาพูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เทคนิคแรกนะคะ ในการฝึกฝน Critical Thinking นะ อย่างแรกเลยก็คือสร้างบทสนทนากับคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ อืม สร้างบทสนทนากับคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอนะ จริงๆอยากจะให้สร้างทุกวันเลย แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ มีโอกาสได้เจอคนรอบข้างแบบที่เป็นคนไม่รู้จักบ้างไหมนะ ใน ในทุกวัน มันจะมีทั้งสองอย่างเลย ทั้งกับคนรู้จักและกับคนที่ไม่รู้จักนะ กับคนรู้จักเนี่ย ลองสร้างบทสนทนาในเรื่องใหม่ๆ อ่า หรือกับคนเดิมเนี่ยลองหยิบเอาเรื่องเดิมๆเนี่ยมาคุยก็ได้ อย่างเช่นนะ คนเดิมๆอ่ะเนี่ยอย่างสมมติทุกวันเนี่ยเราต้องตื่นมาก็ต้องเจอกับลูกอยู่แล้วเนี่ยนะ เราลองหาอะไรที่จะเป็นบทสนทนากับคนเดิมๆบ้าง อย่างเช่นอาจจะเป็นชุดคำถามเดิม แต่เราก็คาดหวังดูว่าเขาจะมีคำตอบอะไรแปลกใหม่มาบ้าง อันนี้โจ้อาจจะยกตัวอย่างบ่อยนะ ก็คือกับลูกชายนะคะ ก่อนจะนอนจะถามเขาทุกคืนเลย Highlight of the day วันนี้คืออะไรนะ แต่ Highlight of the day นี่ช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่รู้จักไม่รู้จักคำนี้ เราก็จะใช้คำว่าของดีประจำวันวันนี้คืออะไรก่อนนอนนะให้เขาลองทบทวน จังหวะนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดนะว่า เอ้ย วันนี้เรื่องที่ดีที่สุดที่เป็นไฮไลท์เลยคือเรื่องอะไร ส่วนตัวโจ้เองก็ต้องแลกเปลี่ยนด้วยใช่ไหม เรื่องที่ดีที่สุดวันนี้ของแม่นะ วันนี้แม่ได้เจอคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก พอเจอกันเสร็จปุ๊บ เอ้ย เราได้คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย ลูกก็เล่ากลับมาใช่ไหม ก็จะมีการประมวลขึ้นมา ระหว่างนั้นเองนะ บทสนทนาที่เพิ่งสร้างเนี่ย เราก็สามารถที่จะดริลไปต่อได้ อืม อย่างเช่นบอก เนี่ยวันนี้แม่เจอเพื่อนนะ มาจากจังหวัดเลย อันดาอินดี้จำได้ไหมว่าจังหวัดเลยเนี่ย ครั้งสุดท้ายเราเคยไปด้วยนะ ครั้งสุดท้ายที่เราไปเจอกันเนี่ย ถนนเนี่ยคดเคี้ยวมากเลยจำได้ไหม อ่า เนี่ย พอจำได้แล้ว อันดาคิดว่าการที่ถนนมันคดเคี้ยวขนาดนั้นน่ะ จริงๆแล้วเราควรจะเดินทางด้วยรถ หรือจริงๆแล้วเราควรจะเดินทางด้วยเครื่องบินกันแน่ อืม นะ ก็อาจจะ เออ เดินทางด้วยรถน่ะดีแล้วนะ เพราะว่ายิ่งทางยิ่งคดเคี้ยวมันได้เข้าไปดูวิวเยอะแยะมากมายใช่ไหม อินดี้ก็อาจจะบอกว่า โอ้ เครื่องบินดีกว่า ประหยัดเวลาไปเยอะ เผื่อไปถึงแล้วก็ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ อ่า อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดบทสนทนาที่ประมวลเอาเนาะ จากเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องที่เจอในปัจจุบันใช่ไหม เนี่ย อย่างเงี้ย สร้างบทสนทนากับคนรอบข้าง กับคนเดิม ใช้คำถามเดิมๆก็ได้ หรือกับคนใหม่ๆ อ่า ถ้ามีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเนาะ แล้วเราก็อาจจะเอาชุดคำถามเดิมอย่างเงี้ยไปคุยกับเขาก็ได้ เช่นแบบ โอ้ เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เมื่อวาน เอ่อ ไปเจอใครมาบ้างเนาะ ช่วงนี้เป็นยังไง อะไรเงี้ย คำ คำถามนี้อาจจะดูง่ายเนาะ ช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ใช้เริ่มบทสนทนาได้ดีนะคะ วันนี้คนแรกที่เจอ อ่า อาจจะลองตั้งไว้เลย วันนี้เราจะเจอใครเป็นคนแรก กับคนแรกเนี่ยเราจะชวนคุยอะไร โอ้ นี่เดินไปเซเว่นก็ได้เหมือนกันเนาะ สมมติเจอเดินไปเซเว่นใช่ไหมคะ ซื้อของ อาจจะทักทายพนักงาน โอ้ วันนี้อากาศดีนะคะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สร้างบทสนทนากับคนรอบข้างนะคะ เทคนิคข้อที่สองนะคะ เพื่อสร้างฝึกฝน Critical Thinking นะคะ อย่างที่สองก็คือลองตั้งคำถามกับสมมุติฐานของตัวเองอยู่เสมอ อืม ตั้งคำถามกับสมมติฐานของตัวเองอยู่เสมอนะคะ อย่างเช่นวันนี้โจ้บอกว่าโจ้จะไปโคราชใช่ไหม จะเดินทางไปโคราชนะคะ สมมติฐานของโจ้ในวันนี้ก็คือโจ้คิดว่าวันนี้น่าจะไปถึง น่าจะใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงใช่ไหม ตั้งคำถามเลย ทำไมอ่ะ ทำไมสี่ชั่วโมง บางทีอาจจะเป็นห้าชั่วโมงก็ได้นะ เออ แล้วเดี๋ยววันนี้จะต้องไปรับใครเวลาไหนนะ จะต้องเอ่อพักกินข้าวกี่โมง เออ ลองตั้งคำถาม เฮ้ย สี่ชั่วโมงนี้รวมเวลากินข้าวหรือยัง เอ้ย สี่ชั่วโมงเหรอ แล้วสี่ชั่วโมงนี้เราต้องอยู่ในรถนานขนาดนั้น เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อืม ใช่ไหม เอ้นี่ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาตรวจแล้วนะคะ เช้านี้ตรวจแล้ว ตรวจแต่เช้าเลย เออ อย่างเงี้ยนะคะ อย่า อย่าเชื่อตัวเอง อย่าเชื่อไอเดียแรกของตัวเอง อย่าเชื่อสมมุติฐานแรกของตัวเองนะคะ โจ้เคยคุยกับน้องสตาร์ทอัพคนหนึ่งนะคะ น้อง เอ็ม Career Visa น้อง เอ็ม Career Visa พูดคำหนึ่งซึ่งโจ้ชอบมากเลยนะ แล้วก็จดไว้เลยนะ ก็คือ อย่าหลงรักไอเดียแรกของตัวเอง อืม จำไว้เลย ในการใช้ชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าหลงรักไอเดียแรกของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะถ้าไอเดียนั้นนะเป็นเราคิดด้วยนะ คิดคนเดียว และเราเป็นคนที่ได้ประโยชน์สูงสุด อย่าหลงรักไอเดียนั้น อืม ให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองนะ อืม ขับรถไปนี่มันดีใช่ไหม เออ อ่านหนังสือเล่มนี้นี่มันดีใช่ไหม ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไปสี่วันนี่หยิบหนังสือ เอ่อ คุณณัฐวุฒิไปเผ่ากวีไปหนึ่งเล่ม อีกหนึ่งเล่มเป็นหนังสือ Bitcoin ทำไมไม่เอาหนังสือ Seamless Marketing ไป อืม คุยกับตัวเอง ทำไมนี่ถึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อืม เออ ทำไมหนังสือสองเล่ม สองเล่มนี้ถึงดีที่สุด หรือไม่เอาไปเลย ไหนๆอุตส่าห์ไปทำงานเนาะ ยังจะเอาหนังสือไปอีก ตอนกลางคืนก็ควรจะนอนไหม เออ อันนี้เตรียมเก็บมิกเซอร์ไปเลย มัน มันใช่ไหม ตอนแรกก็บอกแล้วว่าอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ เอ่อ จัดรายการ หรือจริงๆควรจะจัด อืม เพราะไหนๆไปถึงโคราชเนาะ อาจจะได้เจออะไรน่าสนใจ แล้วอาจจะ pop up ไอเดียคอนเทนต์แปลกใหม่ มาเจอด้วยก็ได้ เออ ทำไมถึงไม่เอามิกเซอร์ไปนะ ไม่เอาอุปกรณ์ เอ่อ จัดพอดแคสต์ไป จัด เอ่อ คลับเฮาส์ไป ทำไมนะ อืม เนี่ย ตั้งคำถามกับสมมติฐานของตัวเองเสมอนะ เอ๊ะ มันมีงานวิจัยหรือมีใครเคยพูดเรื่องนี้ไหม ในแง่ลบบ้างไหม หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ลอง search ลองหาดูให้ดี ลองตั้งคำถามเนาะ เออ ข้อแรกบอกให้ตั้งคำถามสนทนากับคนรอบข้างใช่ไหม ข้อที่สองบอกว่าให้ลองตั้งคำถาม แล้วก็ ถามตัวเองนะ สมมุติฐานต่างๆ มันใช่ไหม มันจริงไหม เรื่องนั้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สองนะคะ ต่อมาเทคนิคที่สามนะ หาเหตุและผลของทุกเหตุการณ์เสมอ อืม หาเหตุและผลของทุกเหตุการณ์เสมอนะ ข้อนี้โจ้อ่ะ อันนี้โจ้เติมเทคนิคให้เองนะ หาเหตุและผลของทุกเหตุการณ์เสมอ ไม่ใช่ทุกเหตุการณ์ใหญ่นะ แต่เป็นเหตุและผลว่าทำไมสิ่งเหตุการณ์ณปัจจุบันตอนนี้เกิดขึ้น อย่างตอนนี้โจ้นั่งคุย Clubhouse อยู่ใช่ไหมคะ โจ้จัด Clubhouse อยู่เนี่ย ให้ลองนึกย้อนไปสิสาม step ก่อนที่จะมานั่งแปะตรงนี้นั่งจัด Clubhouse เนี่ยทำอะไร อ๋อ ตะกี้นึกย้อนกลับไปนะ ก่อนที่จะจัด Clubhouse โจ้เลือกเพลง เลือกเพลง Event ใช่ไหม โจ้เลือก Event ของ Season ไฟว์ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเลือกเพลง Event ของ Season ไฟว์ อ๋อ วันนี้วันที่ สาม กุมภาเป็นวันเกิดของเพื่อนที่เรียนบางมดด้วยกัน อ่า ก่อนที่จะจัดรายการเนี่ย เราแวบเข้าไปในกลุ่มไลน์ของเพื่อนที่เรียนบางมด แล้วเราไปอวยพรเพื่อนคนหนึ่งมา พอเราอวยพรเพื่อนคนนั้นเสร็จ เราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เออ งั้นเช้านี้เปิด เปิดเพลงของ Season ไฟว์ ดีไหม เออ ไหนลองดูเอาเพลงที่จังหวะดีหน่อยก็เป็นเพลง อีเวนต์ อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คือเราลองมองย้อนกลับไปสักสาม step อืม มองย้อนกลับไปสักสาม step แบบเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนประมวลได้ว่า เอ้ย ที่มาที่ไปของสิ่งที่เราเจอนะตอนเนี้ยมันเกิดจากอะไร เพราะเราบอกว่า Critical Thinking มันคือเกิดจากการเอาประสบการณ์ในอดีตมาประมวลกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าใช่ไหม แต่ตอนนี้เราฝึกเพื่อที่จะ reverse engineer reverse engineering ความคิดตัวเองค่ะว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยเกิดขึ้นสิ่งเนี้ยได้เนี่ยเป็นเพราะมีอะไรประมวลกลับมา โจ้ชอบเอ่อพูดตัวเองพูดกับตัวเองคำนี้บ่อยนะ เฮ้ย ฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เออ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงใช่ไหม จริงๆมันเหมือนเป็นคำอุทานนะ แต่ทุกครั้งที่พูดคำนี้หมายความว่า เฮ้ย หลายเรื่องจังเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่งก่อน แล้วลองประมวลสิ มันเป็นยังไง อืม อันนี้ก็จะฝึก การเชื่อมโยงนะคะ การหาเหตุผลของทุกเรื่องเสมอเนี่ย ฝึกการเชื่อมโยงนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของ Critical Thinking ด้วยนะคะ เทคนิคข้อที่สี่นะคะ เทคนิคข้อที่สี่นะ ถ้าอยากฝึก Critical Thinking ยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะ ลองแทงสวนไอเดียของตัวเอง อืม แทงสวนไอเดียของตัวเองเป็นยังไง เหมือนหักล้างอะค่ะ หักล้างไอเดียของตัวเองนะว่า เฮ้ย ไม่เอาอะ สมมุติบอกว่าวันนี้ต้องไปโคราชใช่ไหม ลองหักล้างตัวเองสิ ทำไมต้องไป ไม่ไปได้ไหม ลอง เอ่อ convince ตัวเอง ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปเหรอ เฮ้ย ไม่ไปไม่ได้นะ วันนี้ เอ่ ต้องไปเตรียม หลายเรื่องเหมือนกันเนาะ จริงๆการที่จะเตรียมเนี่ยหนักๆเลยจะอยู่วันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ แต่วันนี้ควรไปก่อนเพื่อที่จะไปสำรวจที่ทางด้วยนะ เพราะว่าเราเนี่ย ดีไซน์คอนเทนต์แล้วก็ดีไซน์อีเวนต์จากกรุงเทพเนี่ยมาหลายวันแล้วนะ เราควรจะต้องไปดู เฮ้ยแต่เขาก็มีคนเยอะนะ แล้วเนี่ยทีมที่เราจะไปก็เยอะนะ ไม่ต้องไปก็ได้มั้ง เนี่ยลองลองแทงตัวเอง ลองแทงสวนตัวเอง ไม่ต้องไปก็ได้ ยังไม่ต้องไปวันนี้หรอก ต้องไป เพราะว่าถ้าเผื่อว่าไปพรุ่งนี้มันจะฉุกละหุก แล้วถ้าไปวันนี้เลยเนี่ย ไปถึงไวหน่อยนะ ก็จะมีเวลานั่งเตรียมตัว อาจจะมีประชุมหรืออาจจะทำอะไรอย่างอื่น จริงๆไป work from anywhere ก็ดีนะ เพราะว่าไม่ได้ไป work from anywhere นานแล้วเหมือนกัน แล้วเนี่ยกำลังจะเตรียมงานอีกสองอีเวนต์ไปเลย อีกที่สำคัญนะ ไปขยาย network ที่นั่น อ่า ไปทำความรู้จักคนที่นั่น แล้วถ้างานเราเนี่ยเห็นไหม เริ่มแทงสวนตัวเองคือเหมือน convince ตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ตีกับตัวเอง เอ่อ ถ้าพูดง่ายๆก็ทะเลาะกับตัวเองบ้างนะคะ <laughs> ลองซิ ถ้าเราจะห้ามตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่กำลังจะทำตรงข้างหน้าเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรบ้าง อืม หรืออย่างเช้ามานะ หยิบชุดเสื้อผ้าที่ตั้งใจจะใส่ใช่ไหม หยิบขึ้นมาเสร็จแล้ว ไม่เอาอะ ทำไมต้องใส่ชุดนี้ ตีกับตัวเอง อ๋อ จะใส่ชุดนี้แหละ วันนี้ขับรถ ต้องใส่กางเกงนะ จะได้ เอ่อ เอ่อ สะดวกนะ แต่กางเกงไม่รัด เออ กางเกงสบายๆหน่อยอย่างเงี้ยนะ อืม เนี่ย ลองแทงสวนไอเดียตัวเอง เมื่อสักครู่ เอ่อ เมื่อตอนแรก เมื่อประมาณข้อที่สองใช่ไหม บอกว่าอย่าหลงรัก อันเนี้ยไม่ใช่แค่ไม่หลงรักนะ แต่คือลองหักล้างเลยว่าถ้าจะไม่ทำ ห้ามตัวเองไม่ให้ทำเรื่องเนี้ย มันจะมีเหตุผลอะไรบ้าง แล้วเราลองวิเคราะห์ดูนะ ทำไม ทำไมถึงไม่ควรทำอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สี่นะคะ ต่อมาเทคนิคสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ห้านะ เพื่อที่จะฝึกฝนให้เรามี Critical Thinking ยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าจะบอกว่า <coughs> ให้ลองประเมินอดีตใช่ไหม มาอยู่กับปัจจุบัน คุยฝึกตั้งคำถามกับคนรอบข้าง ฝึกตั้งคำถามกับตัวเอง แทงสวนกับตัวเองบ้าง อันเนี้ยจะให้ลองมองในอนาคตมั่งแหละ ข้อห้าก็เลยชวนว่าถ้าฉันทำเรื่องนี้ ฉันกำลังจะพลาดอะไร ถ้าฉันทำเรื่องนี้ ฉันกำลังจะพลาดอะไร ถ้าฉันไม่ทำเรื่องนี้ ฉันกำลังจะพลาดอะไร อืม งงไหม คือปลายทางอ่ะ ให้บอกว่าในอนาคตฉันกำลังจะพลาดอะไร ถ้าทำเรื่องนี้ หรืออีกมุมนึง แล้วถ้าไม่ทำล่ะ กำลังจะพลาดอะไร งงไหม ถ้างงเดี๋ยวมาเปิด replay on อีกที <laughs> เออ คือให้ลองฝึกมองไปในอนาคตนะ อ่ะ ถ้าโจ้ไปโคราช อืม วันนี้ใช่ไหม ถ้าโจ้ไปโคราช โจ้กำลังจะพลาดอะไรบ้าง ไปโคราชเนี่ยแน่ๆเลยนะ ก็อาจจะพลาดการสั่งอาหารเที่ยง ที่เป็นเมนูต่างๆของกรุงเทพถูกไหม เมนูอ่าเช่นเนี่ยข้าวหน้าเนื้อเอ่อพัฒนาการใช่ไหมก็ไปส่งถึงโคราชไม่ได้ใช่ไหมจะสั่งน้ำเต้าหู้เจวันก็ไปถึงโคราชไม่ได้ อันนี้ฉันพลาดอะไรนะฉันพลาดการ นอนไฮไลท์กับลูกคืนนี้ต้องใช้ไฮไลท์โดยการวิดีโอคอลมาใช่ไหมฉันกำลังจะพลาดเรื่องอะไร แล้วถ้าไม่ทำอ่ะแล้วถ้าไม่ไปถ้าไม่ไปโคราชฉันจะพลาดอะไร อ๋อถ้าไม่ไปเหรอโอ้ก็พลาดการไปเตรียมตัวแต่เนิ่นๆใช่ไหมพลาดการเอ่ออาจจะแวะเจอหลวงพี่โกนะก่อนที่จะเข้าถึงโคราชใช่ไหมอ่ะเนี่ยฉันอาจจะกำลังจะพลาดโอกาสที่จะไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ อันนี้คือฝึกการเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันแล้วก็ไปอนาคต อืมถ้าฉันทำเรื่องนี้ฉันกำลังจะพลาดอะไร แล้วถ้าฉันไม่ทำเรื่องนี้ฉันกำลังจะพลาดอะไร อันนี้ก็ฝึกตัวเรานะคะ ให้รู้จักมองไปในอนาคตหลังจากที่คุยกับตัวเอง คุยกับคนรอบข้าง เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ไม่เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เทคนิคสุดท้ายก็คือให้ลองมองไปในอนาคต อืมนะคะอ่าทวนอีกครั้งนะ เนื้อหาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะยกมือนะคะ ก็ลองนึกๆไว้นะ เรายกมือกันได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เทคนิคทั้งหมด ห้า เทคนิคนะคะ ในการที่จะฝึก Critical Thinking อย่างไม่น่าเบื่อนะคะ Critical Thinking ก็คือการเชื่อมโยงนะ ความรู้ของตัวเองในอดีต เจอกับปัจจุบัน แล้วก็ทำเป็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาได้นะคะ อย่างแรกนะคะ สร้างบทสนทนากับคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอนะคะ เทคนิคที่สองนะ ตั้งคำถามกับสมมติฐานของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือคุยกับตัวเอง อย่าหลงรักไอเดียแรกของตัวเองนะคะ เทคนิคที่สามนะคะ หาเหตุและผลของทุกเรื่องเสมอนะคะ อันนี้ก็คือการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ลองแทงสวนไอเดียตัวเองนะ ลองเอ่อ ไม่ซื้อไอเดียตัวเองดูซิว่าถ้าเราจะไม่ทำเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าทำเรื่องนี้ฉันกำลังจะพลาดอะไร ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ฉันจะพลาดอะไร ฝึกการมองไปถึงอนาคตนะคะ เชื่อมโยงตัวเอง ปัจจุบัน อดีต แล้วก็มองไปที่อนาคตนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการฝึก Critical Thinking นั่นเองนะคะอืม เดี๋ยวนะคะ โจ้ ตะกี้โจ้เห็นนะว่ามีคนยกมือ แล้วก็ไม่ขึ้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ขออีกทีนะคะ เดี๋ยวโจ้เปิดอีกที อ่ะ ไหนลองคุณผักเคลเมื่อสักครู่ยกมือหรือเปล่า อ่า ถ้ายกมือลองอีกทีนะคะ อ่า มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอกจากทะเลาะกับตัวเองพี่ก็ทะเลาะกับ Clubhouse เช่นเดิมนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้มีอะไรอยากจะมาแชร์ไหมจ๊ะ
ก็พอเห็นหัวข้อนะ ก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
อินนะ เพราะว่างานที่ทำอยู่อะในด้านการจัดเวิร์กช็อปเนี่ย ก็ทำเรื่อง Critical Thinking อยู่แล้ว
อืม
อ่า แล้วก็ keyword ที่ที่อยากจะเอ่อมาเสริมพี่โจนะ ก็คือเห็นด้วยกับเอ่อทุกข้อเลย แล้วก็
ค่ะ
keyword ที่สำคัญนะก็คือเรื่องของการใช้เหตุผลกับการเชื่อมโยง ซึ่งการใช้เหตุผลเนี่ย
อืม
วันก่อนคุณณภัทรเนี่ยได้เล่าไปแล้ว โดยเอ่อเอาประเด็นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แบบโคนันเนี่ย
อืม
มาคุยนะ ก็สามารถไปฟังย้อนหลังในสปช.ได้
อ่า เข้าไปดูที่โปรไฟล์คุณผักเคลนะ
อ่า
แล้วจะมีห้องต่างๆที่คุณผักเคลจัด ห้องสปช.น่าสนใจ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งการใช้เหตุผลเนี่ย เอ่อ การลำดับเหตุและผลน่ะ มันมี มันมีประโยชน์นะ ไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรคืออุปนัยหรือนิรนัยที่เรางงๆกันอยู่ตอน เอ่อ ที่คุยในห้องสวช.นะ แต่ว่ามันมีความสำคัญว่าอย่างเช่นเราจะพรีเซนต์ให้เจ้านายฟัง
อืม
หรือเราจะทำพอดแคสต์คุยกับคนฟัง หรือว่าเฮ้ยเราจะไป pitching งานกับลูกค้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราแบบบางทีเรายก ยกเหตุมาก่อน ผลแสดงผลที่ตามมา หรือบางทีเฮ้ยเราเอาผลที่เป็นข้อสรุปของเรื่องนั้นยกขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วค่อยอธิบายส่วนย่อยเสริมตามมา มันสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน
อื
สำหรับคนที่ฟัง
ม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุผลเนี่ยเป็น เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งบางคนคิดว่าตัวเองมีเหตุผลเนาะ แต่จริงๆแล้วอะ บางครั้งสิ่งที่เราพูดอะ เราก็จะเจอคนที่ถามกลับมาว่าตกลงต้องการจะบอกอะไร
อ่า
เออ ซึ่งอันเนี้ยอยากให้ลองไปฝึกนะ เรื่องของการใช้เหตุผลไปหา เอ่อ หนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่านเพิ่มเติมก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องของการเชื่อมโยง
ค่ะค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้พี่โจก็ย้ำเรื่องของการเชื่อมโยงนะ การเชื่อมสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์นะ แล้วก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ถ้าเราเชื่อมโยงไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็จะไม่เกิดสิ่งนี้เนาะ แล้วก็ลองคิดเรื่องเดียวเนี่ย สามารถมองได้หลายมุม เคยมีอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย เขาสอนเด็กแบบ เอ่อ เรียนที่บ้านเนาะ แบบเป็นโฮมสคูล
โฮมสคูลอ่า
เขาก็บอกว่า อ่า วิธีที่จะฝึกให้เด็กคิดก็คือ หนึ่งเรื่องต้องคิดมากกว่าสามอย่างขึ้นไป
อืม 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 ทำให้นึกถึงแบบเหมือนนิยายราโชมอนอะ
หนึ่งเรื่องสาม อ่า
เออ
<chuckles> แต่ว่าต้องคิดแบบมีเหตุมีผลด้วยนะ แบบว่าเอ้ย
ค่ะ
อย่าคิดขึ้นมาลอยๆนะ คือเรื่องเรื่องนึงเนี่ยเราสามารถมองได้สามแบบหรือสามคำตอบ
อืม
อย่าไปแบบว่าติดกับดักตัวเองว่า เอ้ย มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะไม่สามารถทะลุหรือไม่สามารถแทงสวนตัวเองได้นะ
อืม
เอ่อให้ลองเริ่มจากสิ่งใกล้ๆตัวโดยมองมากกว่าสามคำตอบขึ้นไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ อันนี้ดีมากเลย หนึ่งเรื่องนะ ลองมอง ลองหาคำตอบอย่างน้อยๆประมาณสักสามไอเดีย
ใช่ค่ะ
สามมุมมองนะ ในการจะมองเรื่องนี้ อืม อันนี้ดีจัง เดี๋ยวจะลองใช้คำถามเดิมกับอินดี้อันดานะ เราให้ตอบสามอย่าง <laughs> อินดี้อันดาจะ โอ้โห สอบข้อสอบนี่ก็เยอะแล้วนะ
สนุก แล้วพอ พอเขาเริ่มคล่องๆเนี่ย ยิ่งเป็นเด็กอ่ะ กับเด็กอ่ะ
ค่ะ
เด็กเนี่ยเขาแบบสามารถแบบไปห้าไปแปดอะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเพิ่มเวลไปแล้วสนุกมาก
อืม ดีจัง ตะกี้แวะนิดนึงสิคะ อยากรู้จักสองคำนี้ อุปนัยกับนิรนัย เออ อยากเข้าใจ
<laughs>
อยากเข้าใจ
เออ มีคนแบบว่างงกันเยอะนะอุปนัยกับนิรนัยจริงๆแล้วอ่ะ
เออ ค่ะค่ะ
เราอ่ะเคยเจอกันแล้ว แต่ว่าเราอาจจะลืมไป สมัยเรียนเนี่ย เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จะมีคำหนึ่งคือการอนุมาน
อนุมานก็คือเหมือนสมมุติ เอ่อ เดาใช่ไหม คาดการณ์อย่างนั้นป่ะคะ
อ่า การคาดการณ์
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นการคาดการณ์แบบมีเหตุผล เช่นแบบ หนึ่งบวกหนึ่ง บวก แล้วก็เท่าแบบเหมือนเป็นตัว x นะ
อืมอืม
อะไรเอ่ย แล้วก็เท่ากับห้า เราก็สามารถคาดเดาจาก จากผลได้นะว่า อ๋อ ไอตัวที่เว้นไว้อะคือเลขอะไร
น่าจะสามอ่า
อันนี้คือการอนุมาน
ใช่ไหมอืม
ทีนี้พอ พอการอนุมานเนี่ย มันคือกระบวนการคิดหาเหตุและ เอ่อ การคิดจาก การคิดลำดับเหตุและผล
อืม
ไม่ได้หมายถึงว่าคิดสิ่งหนึ่งเพื่อไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะ คือมันมีของมันอยู่แล้วแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะอธิบายเหตุผลจากข้อสรุปไปข้อย่อย หรือข้อย่อยมาข้อสรุป
อืม อืม ค่ะ
อ่า พูดง่ายๆว่ามันคิดได้สองแบบเนาะ สองวิธี ซึ่งวิธีที่หนึ่งเรียกว่าอุปนัย
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ induction จำง่ายๆคือ อ นะอุปนัยกับ
อืม
อ induction
ค่ะ
ก็คือแสดงเหตุผลจากส่วนย่อย
อืม
หรือเราจะเรียกว่าเป็นข้อมูลเป็นตัวอย่างแล้วเป็นย่อยนะ ไปสู่
ภาพใหญ่
ข้อสรุปหรืออันใหญ่ใช่ค่ะ
อืมอืม อืม อืม
นิรนัยก็ง่ายๆเลย deduction ตรงข้ามกัน
อืม
จำอันเดียวก็พอ
อืม ก็คือมองจากภาพใหญ่มาภาพย่อย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม <laughs> มีจังหวะเงียบตินะ <laughs> เอ๊ะตอนตอนนี้ฉันพูดคำไหนอยู่ อ๋อโอเค
เออ
อุปนัย induction เนี่ยออ่างออ่างเอออุปนัย
ออ่างออ่าง
อุปนัย induction นะ ส่วนนิรนัยก็คือ reduction นะคะ ก็คือมอง
Deduction
deduction นะคะ มองภาพเล็กไปภาพใหญ่กับมองภาพใหญ่มาภาพย่อยอ่าอ๋อโอเค เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่
อืมอันนี้ก็ดี
ซึ่งอันเนี้ยทำอินโฟกราฟิกอธิบายไว้ในสปชกรุ๊ปด้วยค่ะ
อ๋อดีเลยดีเลยไปลองไปลองติดตามกันได้นะกดติดตามทั้งคุณผักเคลทั้งสปชได้นะคะมีความรู้รอบตัวเหมือนตอนสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตตอนเด็กๆเรียนเยอะเลยนะคะ
<chuckles>
โอ้วันนี้ชอบมากเลยชอบที่คุณผักเคลขึ้นมาแชร์นะคะได้สามเรื่องเลยนะอย่างแรกก็คือความสำคัญของความเชื่อมโยงใช่ไหมอย่างที่สองก็คือเออทริคนี้ก็ดีในหนึ่งเรื่องลองมองอย่างน้อยๆสามมุมนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเนี่ยได้ความรู้เรื่องของการมองมุมเล็กไปมุมใหญ่หรือมุมใหญ่มามุมย่อยอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เรารู้จักหาความเชื่อมโยงแล้วก็มองเห็นภาพในการประเมินต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะคะอืมดีจังดีจังค่ะประมาณนี้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณ
อ๋อค่ะขอบคุณคุณผักเคลเช่นกันนะคะแหม สวัสดีค่ะ